สวัสดีค่ะ <laughs> กล้องสูงไปไหม สูงไปเนอะไหมเนอะจ๊ะ เอ่อ ก็ สูงไปไกลไปหรือเปล่าคะ ก็คือช่วงนี้เนาะก็อย่างที่ทำคลิปไปครั้งที่แล้วคือไม่มีรองเท้าใส่จ้ะยายดาวก็เลยไปซื้อรองเท้ามาหลายคู่ก็เลยอยากจะเอาให้ให้เพื่อนๆดูว่า อ่ายายดาวซื้อรองเท้าแบบไหนมาบ้างนะคะ <laughs> ให้ดูนะคะ นี่ เมื่อก่อนที่ยังไม่มาญี่ปุ่นมีอยู่คู่หนึ่งค่ะสีขาวที่นิ้ว นิ้วนิ้วโป้อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้ก็ไม่มี อันนี้คู่ใหญ่ค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมรองเท้าแบบนี้ถึงกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะคะ สูงแบบนี้เนาะอ่ารองเท้าอันนี้ประมาณอายุยายดาวประมาณอ่าสิบเก้าประมาณอายุสิบเก้าปีรองเท้าอันนี้ก็ฮิตจะสูงแบบนี้นะคะ ก็ได้มาสองคู่ค่ะ เมื่อเช้าเพิ่งจะตัดป้ายทิ้งไปค่ะลองเดินหน้าบ้านดู อันนี้ยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ตัดป้ายออกเลยค่ะ แล้วก็คู่นี้ค่ะ แล้วก็คู่นี้ค่ะ แล้วก็มีอีกสีดำอีกคู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนค่ะ คุณพี่กำลังกลับบ้านเดี๋ยวคุณพี่ตกกระจายค่ะ อ๋อลืมบอกอ่า เขาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ คู่หนึ่งก็เหลืออยู่ประมาณ หกพัน หกพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะต่อแต่ละคู่นะคะ รองเท้าใส่ในบ้านหายข้างหนึ่ง ตอนแรกยายดาวว่าจะ ไม่เอามาอวดค่ะ แต่จะจะเอามาอวดไหมไม่ใช่เอามาอวดค่ะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเพราะว่า ยายดาวไม่มีคลิปลงค่ะ <laughs> ก็เลยก็เลยทำคลิปนะคะเนาะแล้วก็เสื้อค่ะ อันนี้จะเป็นวันพีซนะคะวันพีซค่ะ เสื้อผ้าใส่หน้าร้อนนะคะจะใหญ่มากใหญ่กว่าตัวยายดาวอีกหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็โอเคไม่เป็นไรขอให้มันใส่สบายค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนจะคิดว่าทำไมยายดาวจะทำ YouTube อยู่เฉพาะห้องแค่นี้ใช่ไหมคะ ยายดาวก็ไม่ได้บอกนานแล้วเนาะ อ่าคุณสามีบอกว่า คุณสามีบอกว่า กระทั่งเราถ่ายอย่างเงี้ยคุณสามีก็ยังบอกว่าเห็นบ้าน คือบางพื้นที่บางอ่า แยกออกไปทางนู้นก็คือบอกอ่าคุณพี่บอกอ่าขอไม่ให้เข้ากล้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอเป็นพื้นที่ส่วนตัวอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จริงๆก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องทีวีค่ะแล้วก็จะมีห้องอ่าห้องนู่นห้องนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยายดาวก็ส่วนมากทำแต่ห้องนี้เนาะค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะ อยู่ที่ราคา แทนแทนแทนแน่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  เจ็ดพันเจ็ดร้อยเยนค่ะวันพีชตัวนี้นะคะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เยนแล้วก็วันนี้นะคะ ได้รับพัสดุ กล่องพัสดุค่ะ มาจากที่ไหนคะให้ทาย ให้ทายค่ะ มาจากไทยแลนด์ <laughs> มาเปิดกันว่ามีอะไรอยู่ในกล่องค่ะ ส่วนมากยายดาวก็จะนั่งทำคลิปเนาะแต่ว่าอ่าคลิปนี้ มัน ยืนเนาะยืนไม่รู้มันเข้าแบบเต็มหรือไม่เต็มเนาะยายดาวผอมบ้างหรือยังคะอือ รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ไอ้อะเพลงเดิมมาอีกแล้ว <laughs> วันนี้ใส่กางเกงสีส้มนะ กางเกงสีส้มเสื้อสีเหลืองเข้ากันมา น่ารักมา มีใครอยากเอายายดาวไปเลี้ยงบ้างไหมกินไม่เยอะค่ะข้าววันละหม้อ <laughs> บ้านใครมีของกินเยอะๆนะ ชอบ แล้วเราจะแกะยังไงดีเนาะเนี่ย ขอโทษเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าไม่รู้จะตั้งกล้องยังไงค่ะไม่เคย ไม่เคยตั้งกล้องแบบยืนยืนแบบนี้โอ้ย โอ้ย เอาอย่างนี้ก็อย่างนี้เนาะ กลัวกลัวคุณสามีกลับบ้านค่ะคุณสามีกำลังอ่าโทรมาแล้วบอกกำลังเดินทางกลับบ้านค่ะคุณสามียายดาวตั้งแต่แต่งงานกันมาตั้งแต่ยังไม่แต่งงานก็เหมือนกัน จะกลับบ้านคือต้องรายงานทุกวันค่ะ กลับบ้านนะ เอาอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ เปิดแล้วค่ะถึงจะไม่สวยก็คือเปิดนะคะ มีอะไรบ้าง มีพริกป่นค่ะ พริกป่นปกติจะคั่วกินเองหรือไม่ก็อาจซื้อตามร้านไทยค่ะแต่พอดีงวดที่แล้วนี้ถูกลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องขาก็เลยอ่าอ่ะสักนิดนึงไม่รู้จะเอาอะไรก็เลยอ่า ได้พริกป่นมาค่ะก็ดีงวดนี้เราก็จะไม่ต้องไม่ต้องตำเองนะคะ ยายดาวฝันนะตั้งแต่ งวดที่ออกหนึ่งสี่ใช่ไหม งวดที่ออกหนึ่งสี่ยายดาวฝันเห็นบ้านบ้านยายดาวบ้านเลขที่หนึ่งสี่สี่ยายดาวก็เลยซื้อเอ่อหนึ่งสี่สี่แต่ว่าหวยออกหนึ่งสี่แล้วก็มารอบสองอ่า อ่ายายดาวก็ฝันอีกยายดาวก็คิดว่าเออเป็นวันเกิดตัวเองไหมก็มาตามสี่สี่แต่ออกสี่ห้า แล้วมาครั้งที่สามคือ ยายดาวฝันเห็นตัวเลข ตัวเลขแบบจังๆเลยค่ะแต่ว่ายายดาวไม่ได้คิดถึงตัวเลขยายดาวคิดว่ามันเป็นตัวพางเนาะแต่ที่ยายดาวได้หนึ่งเจ็ดเนี่ยเพราะว่าฝันว่าพี่ชาย อ่าพี่ชายเนี่ยนั่งกินหอยเป๋าฮื้อหอยเป๋าฮื้อแบบตัวหนึ่งตัวเล็กๆอะค่ะตัวหนึ่งที่ซุปเปอร์ใกล้ๆบ้านยายดาวเขาขายตัวหนึ่งตกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยนค่ะยายดาวก็เลยไปซื้ออ่า อ่าหนึ่งเจ็ดค่ะในราคาหอยนะคะ แล้วก็ เสียงรถคุณพี่กลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> ลูกชายเขาก็จะดีใจค่ะคุณพ่อเขากลับบ้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาต่อค่ะไม่ใช่คุณสามีรถมาส่งของค่ะไม่รู้เป็นอะไรเป็นกล่องใหญ่เลยค่ะ ปิดไฟยัง ปิดไฟปิดไฟ แล้วก็อ่า ซื้อสบู่ค่ะอันนี้ไม่ได้มาโฆษณาหรือมารีวิวสินค้านะคะแต่ยายดาวใช้สบู่ของอ่าสโลลักค่ะรู้สึกแบบหน้าเรามันนิ่มค่ะ อ่าก็เป็นบางครั้งบางคราวมีโอกาสก็จะใช้ค่ะก็ส่วนมากก็จะใช้ด้วยลูกสาวค่ะลูกสาวเขาอยู่เขาซื้ออะไรมายายดาวก็ใช้ด้วยหมดเลยค่ะแต่ตอนนี้ลูกสาวไม่อยู่ก็เลยใช้อ่ะสโลลักเนาะค่ะเนาะตอนสาวๆก็คืออ่ะใช้ค่ะอันนี้ขอบอกว่าไม่ได้มารีวิวสินค้าให้เขานะคะแต่ยายดาวใช้ค่ะ ก็อ่าในเมื่อเราอ่า ถูกลอตเตอรี่นี่ใช่ไหมเราไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไร <laughs> อย่าหมั่นไส้นะคะพี่น้องขา <laughs> <laughs> ไม่หรอกก็เออสักครั้งหนึ่งไหมได้อ่ามีโชคมีอ่าได้รับโชคอะไรอย่างนี้เนาะค่ะเนาะอ่าเพราะว่า เอ่อ ที่บ้านเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนแบบเออ เงินทองอะไรอย่างนี้เนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยววันหลังมีเวลาว่างๆยายดาวจะมาเล่าชีวิตครอบครัวอ่าเป็นยังไงอะไรยังไงจริงๆอ่ะคือมีแผนแบบอยากจะเล่ามาตั้งนานแล้วค่ะมีอะไรอยู่ในจิตในใจแบบมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีหลายๆอย่างตกค้างอยากจะเอามาพูดที่เราเปิดช่อง YouTube มานี่นะคะแต่ว่าพอดีช่วงนี้คือเรายังไม่พร้อมค่ะพอเราเราแบบเอ่อขอแบบเอ่อ อ่าไปเรื่อยๆก่อนค่ะเราจะอ่า เอาเวลามาลดความอ้วนส่วนเรื่อง YouTube นี่เราจะอยู่กับ YouTube ไปจนกว่าถึงรุ่นถึงรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนกันไปเลยค่ะ <laughs> ก็ขอเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้กันนานๆค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดี ค่ะบ๊ายบาย